ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี Lifestyle by Bai Buriram ทุกคนนะคะ ตอนนี้พี่ใบอยู่ที่ห้างนะคะ Fresh and Safe นะคะเพื่อน มาเบิงบรรยากาศที่ห้างวันนี้นะคะ ค่อนข้าง busy นิดหนึ่งนะคะเพื่อนเนาะ นี่รถเยอะมากมายนะคะเพื่อนนี่เนาะ รถเยอะ รถเยอะพอสมควรนะคะเพื่อนอากาศ ครึ้มแดดครึ้มฝนนะคะเพื่อนจะเป็นไข้อยู่แล้วพี่น้องนะคะ เพื่อนเลยพามาถ่ายทำบรรยากาศหน้าห้างให้ดูนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนบรรยากาศหน้าห้างนี่นะคะ นี่นะคะ ท้องฟ้านี่นะคะเพื่อนโอ้ยนะคะ ฟ้ามืดอีกแล้วพี่น้องฟ้ามืดอีกแล้วนะคะ เลย พามาดูนะคะ พามาให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนนี่เนาะ รถก็เยอะพอสมควรนะคะเพื่อนวันนี้เป็นวัน อ่าวันอังคารนะคะ วันอังคารนะคะ นี่เนาะเพื่อนเนาะก็ เยอะนิดนึงนะคะเพื่อน เห็นบอพี่น้อง แคมมัดนะคะเออพี่ใบลืมซื้อสบู่เนาะ เป็นสบู่ยานะเพื่อนที่พี่ใบใช้เป็นสบู่ เป็นสบู่ยาแก้คันนะเพื่อนเออใช้เราดีนะคะ เราซื้อในห้างในในร้านขายยาแคมเมดนี่นะคะเพื่อนเนาะราคาสิบเอ็ดเหรียญนะคะเพื่อนใช้ดีจึงบอกต่อนะคะเพื่อนเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ว่าใช้สบู่ตัวนี้แล้วดีนะคะ เพื่อน นี่เนาะเมื่อกี้พี่ใบรีวิวให้ดูบรรยากาศแล้วนะคะเพื่อนเรามา ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับ Lifestyle by Bai Buriram ดีๆตลอดมานะคะเพื่อนถ้ามีโอกาสดีๆเราก็จะพาไปให้ดูสถานที่ดีๆนะคะเพื่อนเนาะช่วงนี้ก็ ยุ่งอยู่กับ ห้างนี่แหละค่ะเพื่อน <laughs> ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะคิดว่าปีหน้าเราคงจะมีโอกาสที่ไปเดินเดินทางไปต่างจังหวัดได้ชมบรรยากาศสวยๆในออสเตรเลียกันนะคะ